The Hero คนต้นแบบ
สนับสนุนโดย มิสลิลลี่ ส่งดอกไม้ทั่วไทย โทร ศูนย์สอง เก้าเจ็ดศูนย์ แปดพัน
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะมาสวัสดี
ครับสวัสดีก่อน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเอ่อผมมั่นคงครับ
ผมเบียร์ครับจากมั่นคงแกดเจ็ต
มั่นคงแกดเจ็ต
ครับ โอ้โห
<laughs> คืออย่างนี้ตอนตอนเด็กเนี่ยเราเป็นเด็กเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ ไม่ขยันเรียน
อืม
นิดนึงใช่ไหมเป็นพวกกิจกรรมซะมากกว่าใช่ไหมโตขึ้นมาก็คือว่าเอ่อดูหนังฟังเพลง
นะ
ตั้งแต่วัยรุ่น จะเป็นลักษณะว่าดูหนังฟังเพลงมากกว่าคุณเบียสใช่ป่ะ
อืม ผมเป็นเด็กก็เป็น ส่วนมีความสนใจเรื่องดนตรีมาสมัยเด็กๆก็เป็นนักดนตรีตั้งแต่สมัย
นักดนตรีเบียสก็จะเป็นนักดนตรีใช่
มสามมสี่ก็เป็นนักดนตรีโรงเรียนเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโรงเรียนก็เป็นพวกกิจกรรมมากกว่าครับ
ครับอยู่ในมหาลัยอะไรอย่างนี้แล้วส่วนส่วนผมก็ไม่ได้เป็นอะไรเป็นพวกนักฟัง ฟังมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เล็กๆเด็กๆอะครับวัยวัยเล็กๆก็คือแปดเก้าขวบสิบขวบอะจำได้ตั้งแต่สมัยก่อนฟังรายการวิทยุ
ฮะ ครับ ฮะ
Top Teen Talent อะไรเงี้ยวิวัฒวิทูลวัฒนยูสมัยก่อนพวกเพลงร็อกเพลงอะไร
ไม่อยากรู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหม
<laughs> นี่เขาต้องซีด
อ๋อซินเรดิโอใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ไม่ฟังแล้วไม่ทันอยู่
สมัยก่อนนะพวก วิทูลวัฒนยูอะไรพวกนี้
ฮะ
พวกจัดเพลงร็อกเพลงอะไรเนี่ยยุคก่อนเนี่ยจะดังมากผมฟังมาตั้งแต่ยุคที่ตอนอายุสักสิบขวบก็ชอบมาโดยตลอด
ฮะ ครับ ส่วนผมไม่ต้องถามก็ฟังเพลงมาตลอดเหมือนกัน
อ่ารุ่นก็
ก็เล่นดนตรีก็ฟังมาเรื่อยๆเป็นคนชอบเพลงร็อกเป็นอะไรพวกนี้
ก็ ก็เป็นเป็นนักดนตรีแต่ว่าเป็นการเล่นฟรี
ฮะ เล่นฟรีครับ
เล่นฟรีไม่อ่าไม่ค่อยมีใครจ่ายสตังค์ให้
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เล่นหากินอ่ะพูดง่ายๆอ่าเล่นกันสนุกสนาน
เล่นสนุกสนานนะเพราะว่าเขาเขาฝีฝีมืออย่างเขาเขาเขาไม่จ่ายสตังค์ให้
ครับ อาจจะไม่ถึงใช่ครับผมใช่
ผมผมไม่ถึงผมเรียนที่ไหน
ผมเรียนมหาลัยศรีปทุม
ผมไม่จบเลยผมจบม
ผมเรียนศรีศรีปทุม
เกเรคือเกเรก็คือว่าระดับม
ผมยังจบโชคดี
อ่าก็โชคโชคเขาโชคดีกับผมแต่ว่า
โชคดีไป ก็ก็ก็ที่ยังจบ
แต่อ่าอันนี้เนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่จะบอกน้องๆว่าอย่างหนึ่งว่าในวัยเรียนเนี่ยถ้ามีโอกาสเรียนเนี่ยเรียนได้เรียนไปก่อน
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยอีกหน่อยมันจะลำบากเหมือนพวกเรา
ใช่ครับครับ
<laughs> อย่างเราเนี่ยเราจะต้องมาดิ้นรนเนี่ยหลังจากที่ว่าเราเราเวลาที่เราใช้ชีวิตเต็มที่ในช่วงวัยวัยรุ่นเนี่ย
ฮะ
เวลาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญมากใช่
ใช่ เราจะเก่งมาเลยเกเรอะไรของเราไปเรื่อยนะแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
อืม ต้องทำให้ได้ใช่
ครับ
ก็ทั่วๆไปก็บางทีก็ไปสมัครงานทำอะไรตามเรื่องตำราวตามภาษาเด็กๆทั่วๆไปอะครับออกมาก็ไปสมัครเป็นเซลแมนมั่งเป็น ไปขายกาแฟอะไรมั่งไปเป็นร้านเน็ตคุมร้านเน็ตมั่ง
เคย เคยเป็นนักเลงคุมร้านเน็ตด้วยเหรอ
ไปนักเรียนคุมร้านเน็ตอีก
ร้านแกร้านเกมใช่ไหม
โอ้ร้านเกมแล้วก็ไปโอ้หลายอย่างครับทำหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องขายซะมากกว่า
อ๋อ
ครับไปทำเกี่ยวกับเรื่องขายซะมากกว่า
เอ่อส่วนส่วนผมนี่ไม่มีอะไรก็คือตอนตอนเรียนจบออกมาเนี่ยจบก็คือจริงๆอะเรียนเรียนระดับอ่าอันนั้นอยู่นะแต่ว่าไม่จบครึ่งเรื่องกลางแต่ก็ออกมาก็คือว่ามาทำธุรกิจส่วนตัว
ฮะ ก็มาเรียนมาเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องไม่ต้องสอนอ่า
เรียนรู้ด้วยตัวเองเราเราใช้หมาอะไรชีวิตเราเป็นหมาอะไรชีวิตเราก็จะ
ครับมหาลัยชีวิต
เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยการทำกิจกิจกิจการของตัวเองมีมีพนักงานมีทีมงานอะไรมี
ฮะ ครับ
ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะก็ ลุยมาพอสมควรนะนะ
ลุยลุยมาด้วยตัวเอง
แล้วก็ต่อเลย ก็จนมาวันหนึ่งมีจุดเปลี่ยน
ฮะ
จุดเปลี่ยนก็คือว่าหลังจากที่ผมรู้สึกว่า โลกเนี่ยมันมีมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะ
ฮะครับ
คุณเบียสก็คืออย่างพวก iPod อะไรมาเงี้ย
คือ อืม
มันก็ทำให้เราว่ามันเป็นของที่เราสนใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วของลักษณะเนี้ยนะ
อืมอืม
ของเล่นเชิงเนี้ยเราสนใจ ถูกไหมแล้ววันหนึ่งผมก็เอ๊ะรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบเอามาลองลอง
ฮะ
มาลองดูกันบ้างอะนะ
อืมอืม
ก็เลยสั่งหูฟังมาขาย
ฮะ
ขายตัวหนึ่งเพื่อจะมาใช้ฟังไอไอไอพอด
อ่าฮะ
อ่าตอนนั้นนะครับแล้วคือว่าเริ่มต้นมาจากตรงนั้นเลย
ก็สอบหากันมาเรื่อยๆหาสอบหามาเรื่อยๆครับ
สอบหามาก็คือว่าสั่งมาตัวหนึ่งก็จะมีพวกเพื่อนฝูงตามเว็บเว็บบอร์ดนะครับเว็บไซต์อะไรเงี้ย
ฝากสั่งมาฝากอะไรก็เอามาขายซะเลยหมดเรื่อง
อ่า แรกๆจะขายมั่นคงแกดเจ็ตเนี่ยจะขายหูฟังเนี่ยในบ้าน
ครับมีไงมีรังอยู่อันนึงใช่ไหมแฟบออกมานี่หยิบ
มีผมมี เราเราจะไม่มี
ไม่มีหน้าร้าน
เอ่อเขาเรียกว่าตู้โชว์ของเราเนี่ยอยู่ในลังกระดาษลังเบียร์ช้างลังเบียร์ช้างครับลังเบียร์ช้างเก่าๆไปเนี่ยผมก็จะหยิบเวลาลูกค้ามาที่บ้านผมเนี่ยผมก็จะหยิบ
เบียร์ช้างใช่ไหมเบียร์ช้าง เก็บมา อืม
เนี่ยครับหนึ่งตัวสองตัวอะไรก็ว่ากันไปเริ่มต้นจากตรงนั้นเลย
ก็ นั่นแหละครับ
คือจริงๆความรู้เรื่องหูฟังเนี่ยหูฟังนี่มันเป็นมันไม่ใช่ศาสตร์ที่ต้องแบบถึงขั้นต้องศึกษาครับแค่ว่า
อืม ชอบก่อนเนาะ
มันอยู่ มันคือเป็นพื้นฐานต้องเป็นคนที่ชอบฟังเพลง
อืมใช่
ชอบฟังเพลงแล้วแล้วชอบฟัง รายละเอียด การบันทึกที่ดีของของเพลงบางคนที่ฟังเนี่ยจะชอบฟังว่าบทเพลงเนี่ยแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่
อ่า ใช่
พวกโปรดิวเซอร์ sound engineer นักดนตรีเนี่ยเขาจะสื่ออะไรถึงเรา
อ่า
แล้วเวลาที่เราจะเข้าถึงไอ้หูฟังได้เนี่ยเรามันจะต้องให้ใช้หูฟังที่ดีพอสมควร
อืมใช่ครับ
มันถึงจะให้ความถี่ตรงนั้นได้
มันก็เหมือนภาพภาพที่มันชัดขึ้นเราจะเห็นภาพอะไรที่ชัดขึ้น
มัน
จากโปรดิวเซอร์ที่เขาอ่า
อ่า
ได้ทำอะไรกันไว้เราก็จะได้เห็นมันชัดขึ้นจากหูฟัง
แล้วแล้วถามว่า ก็คือฟังมากๆนั่นแหละมันไม่มีเทคนิคในการฟังอะไรให้เก่งกว่า
ไม่มีครับก็ข้อมูลไม่มีแล้วครับก็อินเทอร์เน็ตทั้งนั้นแหละ
ครับแล้วก็
ทุกคนก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้
เราฟังแล้วก็ฟังเปรียบเทียบจากของที่เรามีเราซื้อบ้าง
ครับ
กับของเพื่อนบ้าง
ซื้อมั่งพลาดมั่งเจ๊งมั่งอะไรมั่งครับมีครับเยอะแยะไป
แล้วทักษะการฟังเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มไม่มีใครเก่งครับต้องพูดนี้ต้องมันอยู่ที่ว่า
ครับ อยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆไม่มีอะไรครับ
ไม่มีใครเก่งไม่มีใครเก่งกว่าใครรับรอง
อย่าไปเลิกฟังแค่นั้นเองฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
ครับ
ครับ มันวันนี้ตอบยากเลยครับเพราะว่าดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่ ตอบตอบยากนะ
ดีที่สุดบางคนบอกว่าอยากจะอันเล็กเล็กแล้วดีเฮ้ยของฉันเอาอันเล็กพอฉันดีแล้วและดีที่สุดของอันเล็กคืออะไรอย่างนี้ยังพอได้ บางคนชอบแบบใหญ่แบบ full size เราก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ แล้ว
ทีนี้มันมันตอบยากใช่
แล้วแบรนด์แบรนด์เนี่ยเอ่อแบรนด์เนี่ยมันมีผมจะแนะนำนิดนึงแต่ละค่ายเนี่ยถ้าที่ที่เราขายกันมาเนี่ยสินค้าในแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคน
ใช่
และคนแต่ละคนทีนี้การที่จะมาชี้บอกว่าแบรนด์เนี้ยดีที่สุดในโลกแบรนด์นี้ดีกว่า
อืม อืม
แบรนด์นี้ดีกว่าแบรนด์นี้แบรนด์นี้ดีกว่าแบรนด์นั้นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่จริง
อืม ครับ
มันเป็นมันเป็นรสนิยมส่วนตัวของแต่ละคนเหมือนกันนะ
คือคือเวลาฟังเริ่มต้นอาจจะชอบแบบนี้เวลาฟังไปสักสองปีเฮ้ยเปลี่ยนแล้วไม่ใช่แนวนี้แล้วฉันเปลี่ยนไปเรื่อยอ่าครับ
ครับ อะไรแก่ขึ้นใช่ไหม อ่ามีนะครับเริ่มแก่ขึ้นจริงๆ
ประสบการณ์การฟังครับสุดท้ายอาจจะไม่ต้องฟังแล้วเพราะว่า
เพราะหูหนวกเพราะหูหนวกใช่ไหม
แก่ไปแล้ว <laughs> ความถี่เข้าไม่ได้
ตีกันไม่ได้คือคือเอ่อก็เรียกว่าการฟังเนี่ยมันเป็นมันเป็น basic ของทุกอย่างทักษะมันจะสร้างทักษะมันจะมาเอง
ฮะ ครับ
ครับ โอ้ยมีมีมีผมผมก็มีอยู่สองสามตัวคุณเบียร์ก็มีอยู่สองสามตัว
อืม ครับ
มันก็จะเป็นตัวที่แบบหูฟังที่ผมเอ่อชอบที่สุดเนี่ยไม่ใช่แพงนะบางทีหูฟังตัวหนึ่งอะบางทีแสนหนึ่งก็มีแสนกว่าแปดเก้าหมื่นมีหมดแต่ว่าจริงๆตัวที่ผมใช้เนี่ย
ฮะ
ก็ไม่ได้แพงมากหมื่นกว่าบาท ตัวพกพาก็พกใช้ตัวหนึ่งสองพันกว่าบาท
ครับ ฮะ
ก็อยู่แล้วโอเคแล้วผมฟังแล้ว
พกพาผมก็ไม่ได้ใช้แพงครับเพราะว่าเราใช้ลุยๆเนาะสองสามพันบาทเราก็โอเคแล้วฟังเพลงเนาะ
ไม่ได้ใช้แพง แต่แต่แต่ไม่ใช่หมายความว่าเรา เราขี้เหนียวนะ
ไม่ใช่
แต่ว่าเราหมายเราเรา
คือเรารู้สึกว่าพอแล้วสำหรับเรา
เราเลือกเราเลือกหยิบมาตรงนั้นอ่ะคือมันตอบโจทย์ได้แล้วเนี่ยจบแล้ว
อืม อืม
ผมขนาดผมขายหูฟังเองเนี่ยผมยังต้องบอกว่า คนที่ซื้อเนี่ยเลือกให้ตรงกับ ที่ตัวเองใช้เท่านั้นจบแล้ว
ตัวเองใช่ครับ ไม่ต้องไปมองอะไรเยอะแยะแพงเพิงอะไรไม่เกี่ยวครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปไม่ต้องไปมองไอ้ตรงความฟุ่มเฟือยที่เหลือตรงนี้ออกไปแต่ถ้าจะซื้อแพงมีนะครับ
ก็มีเยอะแยะครับเป็นแสนก็มีตัวหนึ่ง
มีครับ มีขายมีขายมีครบหมดมีหมด ไปส่งแบบ ตามรถไฟฟ้าหน้ามาบุญครองเนี่ย
ครับ
มันดูแล้วเรารู้สึกแบบ เออเราจะยืนไปอย่างนี้ตลอดเหรอยังไงชอบกลไป
ครับ ใช่ก็ไม่มีความมั่นใจลูกค้าก็
ไปยื่นของไปยื่นของกับลูกค้าออกจากรถไฟฟ้ามาเนี่ยเขาไม่เขาไม่ออกจากรถไฟฟ้ามายื่นมายื่นของมาเรายื่นตังไปผมก็บอกว่าวิธีการนี้มัน
อืม
มันจะไม่ถูกหลักนะมันมันเหมือนกับลักลับล่อๆมันจะแบบค้ายาหรือ
ฮะครับ
The Hero คนต้นแบบ